เราเริ่มกันจาก ค่ำคืนที่ผ่านมา มันก็คือเรื่องของ The Match วันแดงเดือดกับ AIS Play ที่ล่มไป แน่นอนว่าทุกคนเป็นเดือดเป็นร้อน เดือดเนื้อร้อนใจมาก ดังนั้นเรื่องราวของ AIS Play กับ The Match วันแดงเดือดที่มันล่มไปเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมาก เป็นเหมือนกับโครงการบูรณาการ ว่าเราจะได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างจากเรื่องนี้เลยนะครับ แน่นอนเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อวาน ผมก็ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพราะเราเป็นคนนอก แต่ว่าวันนี้จะมองจากมุมมองคนนอก แล้วก็คาดเดากันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะผมอาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาบ้าง พวกแบบ crisis management อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะมาดูstep ต่างๆ ที่ทาง AIS เขาดำเนินการแก้ไขเป็นยังไง มาเริ่มกันเลยดีกว่า
คือคลิปนี้ก็แอดไว้สปอนเซอร์เหมือนกันครับ เขาขายอุปกรณ์ไอทีครับ ซื้อซ่อมครบ จบในที่เดียวครับ ส่งด่วน 3 ชั่วโมงในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง ถ้าซื้อออนไลน์ใช้โค้ดนายอาร์มนะครับ มีส่วนลดครับ ใช้นะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ
AMD AMD ใครไม่ดี AMD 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 ใครไม่ดี AMD Yeah AMD AMD เร็วแรงลื่นเร็วแรงลื่น AMD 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 เร็วแรงลื่นเร็วแรงลื่น
อันนี้ต้องเล่าเป็นพื้นฐานสำหรับคนที่มาดูทีหลังแบบปีหนึ่งหลังจากนี้อะไรอย่างงี้นะ วันนี้นะทุกคนจำไว้ว่ามันเป็น The Match นะลิเวอร์พูลเจอแมนยูที่ประเทศไทยเรา แล้วก็ AIS Play เนี่ยนะครับได้รับโควต้าแต่เพียงผู้เดียวให้ถ่ายทอดใช่ไหมมันไม่มีบนทีวีมันต้อง stream ผ่าน AIS Play เท่านั้น ปัญหาก็คือว่ามันล่ม ต้องเท้าความนิดหนึ่งว่า AIS Play เนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ไม่ใช่ ไก่กาอะไรหรอกเขาก็เป็นผู้ให้บริการสตรีมมิ่งในประเทศไทยมานานพอสมควรมี user เยอะพอสมควรนะครับ แน่นอนอาจจะมีล่มบ้างในครั้งก่อนๆที่ถ่ายทอดโอลิมปิกถ่ายทอดอะไรแต่ว่าครั้งนี้มั่นใจว่า Infrastructure รองรับได้แน่นอนคนจะเข้ามาดูบอล The Match ลิเวอร์พูลแมนยูมันต้องไม่ล่มแน่นอน ซึ่ง ผมคิดว่า to be fair กับ AIS นะ ไอระบบ AIS Play เนี่ยมันไม่ได้ล่ม <laughs> ไอระบบสตรีมมิ่งที่เขาเตรียมการไว้เนี่ยมันไม่ได้ล่มอ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเขาเตรียมการยังไงบ้างโอเคปะคือมันเป็นอย่างนี้ ถ้าให้ผมเดานะ ในระบบสตรีมมิ่งของ AIS Play เนี่ยนะครับ มันก็จะมีหลากหลาย service ต่อๆกันมา ก็จะมีแบบ Auth ใช่ไหม Auth นี่คืออะไรคือพวกแบบ login service ที่แบบคุณเข้ามาเช็ค user นั่นนู่นนี่ใช่ไหมก็คือทางเข้าบ้านนั่นแหละประตูเข้าบ้าน เสร็จแล้วคุณก็จะเข้ามาที่ตัวสตรีมมิ่งนะครับไอตัวสตรีมมิ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าโอเค ผมรองรับได้100%นะผมคิดว่าเราสเกลมาพร้อมแล้วสำหรับ The Match รอบนี้ ระบบนี้ผมคิดว่าใช้ได้จริง เขามีการเตรียมแผนสำรอง 1 2 3 4 ไว้พร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามวิเคราะห์ให้ดูนะครับ ปัญหาที่ล่มเนี่ยผมคิดว่ามันล่มที่ตัวส่วนอื่น และผมค่อนข้างมั่นใจว่าล่มที่ authentication นะมันล่มที่จุดนี้นะครับ คือคนเข้ามาไม่ได้ เพราะว่าคนเข้ามาเยอะเกิน ถามว่าอ้าวพี่ครับ แล้วระบบนี้มันใช่ระบบ AIS Play หรือเปล่า มันก็คือระบบของ AIS Play ใช่ไหมนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ในโปรเจกต์แบบนี้เนี่ยนะครับ คนทำ auth server กับคนทำสตรีมมิ่งเนี่ยอาจจะเป็นคนละคนกัน คนละทีมกันนะครับผม เป็นไปได้อย่างสูงว่าระบบ Authentication ของ AIS Play เนี่ยนะครับ ถูกทำโดย vendor ด้านนอกนะครับ ไม่ใช่ทีมงาน AIS ทำไปจ้างคนอื่นทำ Infrastructure นะครับ แล้วก็ในขณะที่ระบบ stream เนี่ยอาจจะเป็น in-house ก็คือทำเอง ในขณะที่ทีม in-house บอกว่าเรารับได้ รับได้เลย มาเลย จะมาทั้งประเทศก็มานะครับ พร้อมเลย แต่คนที่ทำหน้าที่ authentication ก่อนก็คือคนเปิดประตูบ้านให้เนี่ยพัง ซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็น vendor ด้านนอก หรืออาจจะเป็น in-house คนละทีมผมไม่รู้นะครับ แต่มันพังตรงนั้น ไอ้ระบบที่เตรียมสเกลไว้ตรงนี้เนี่ยก็เลยไม่ได้ใช้งาน เพราะว่าคนเข้ามาดูไม่ได้ ทีนี้ถ้าเกิดคุณเป็น engineer ที่หน้างาน คุณจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับ แล้วเราดูว่า AIS แก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับ จริงๆ ระบบสตรีมมิ่งเนี่ยนะครับมันยังใช้งานได้ แต่ว่าคนเข้ามาดูไม่ได้ เราทำยังไงอ่ะ เราก็ต้องเอาระบบสตรีมมิ่งตรงนี้ออกมาเลย ก็คือตัดประตูทิ้งเลย แล้วเปิดหน้าเว็บใหม่ ais.co.th/live แล้วเอาระบบสตรีมมิ่งมาใช้งานเลย เอา stream สดๆ นี่แหละไม่ต้อง login อะไรทั้งนั้น ใครก็เข้ามาดูได้ ก็คือตัดไอ้คอขวดตรงนี้ทิ้ง แล้วก็เปิดให้ทุกคนเข้ามาใช้ไอ้ระบบสตรีมมิ่งที่มันใช้งานได้ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาที่ผมคิดว่าเขาทำได้ถูกต้อง มีคนบอกว่า อ๋อ ผมดูละครดูการ์ตูนดูอะไรอย่างอื่นก็ดูไม่ได้เลยครับ ใช่ครับ เพราะว่าคุณไม่สามารถล็อกอินเข้าที่แพลตฟอร์ม AIS Play ได้ เพราะคุณล็อกอินไม่ได้เสร็จปุ๊บไอ้ระบบที่อยู่ข้างหลัง ถึงแม้ว่ามันจะพร้อมใช้งาน คุณก็ใช้งานไม่ได้ นั่นก็คือทำระบบ AIS Play พังไปแล้วทำยังไงก็คือต้องตัด AIS Play ด้านหน้าออกไป แล้วก็เอาตัวซอสเลย มาเปิดให้เป็นหน้าเว็บ แล้วก็เปิดให้ทุกคนเข้าใช้งาน ก็เลยทำให้ทุกคนเข้าดูได้ฟรีนะครับ แล้วก็ดึงจากซอสเลย ซอสคืออะไรวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือเป็นคอนเทนต์ที่ดีมากที่เราจะมาดูว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าระบบสตรีมมิ่งแบบนี้ที่คนดูหลายล้านคนพร้อมๆกันเนี่ยนะครับเขามีวิธีการ scaling อย่างไรนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้จากการที่ stream The Match ของ AIS เนี่ยนะครับทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆ แล้วเขาเตรียมระบบ scaling มาค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้ สิ่งที่เราจะต้องรู้กันในวันนี้เนี่ยก็คือคำว่า CDN นะครับ หรือว่า Content Delivery Network ปะผมคิดว่าใช่นะ CDN นะครับคำนี้ถ้าเกิดว่าคุณดูเกี่ยวกับพวกแบบการเสิร์ฟคอนเทนต์เกิดอยู่ในวงการไอทีคุณจะได้ยินบ่อย CDN CDN นะครับ มันคือระบบเตรียมพร้อมสำหรับการส่งคอนเทนต์ให้กับตัว User ของคุณใช่ไหมฮะ ปกติแล้วคุณมีเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวใช่ไหมแล้ว User ของคุณก็กระโดดเข้ามาหาที่เซิร์ฟเวอร์ของคุณ แบบนี้ ตาย ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปเซิร์ฟเวอร์คุณตอบไม่ทันก็ค้างก็ crash ก็ล่มใช่ไหมครับทำยังไงใช่ไหมCDN ก็คือจริงๆแล้วคุณมีเซิร์ฟเวอร์ของคุณแบบนี้ คุณเอาระบบ CDN เข้ามาระบบ CDN ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นแผงเลยนะเป็น array แบบนี้เลยนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์หลายๆตัวเลยนะครับแล้วคุณเอาเข้ามาปลั๊กกับระบบของคุณ อันนี้ตัวเซิร์ฟเวอร์คุณใช่ป่ะ อันนี้ตัว CDN นะ CDN ก็คือเซิร์ฟเวอร์หลายๆตัวนั่นแหละแต่เขาจะมาดึงไฟล์จากเซิร์ฟเวอร์ของคุณไปเก็บไว้กับเขาก่อนก็คือเก็บ เอาไฟล์ แบบเดียวกับคุณเลยก็คือก๊อปมาวางไว้บนเซิร์ฟเวอร์ของเขาก่อนเสร็จแล้วเวลา user คุณเข้ามาคุณ user คุณก็จะเข้ามาเจอพวก CDN พวกนี้นะครับคุณก็เข้ามาเจออย่างนี้อย่างนี้ก็คือจะเป็นการ load balance ใช่ปะ คุณจะกระจายกี่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็อยู่ที่เงินและคุณจะเปิดขึ้นมากี่พอร์ตกี่พอร์ตอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง CDN แบบนี้เนี่ยนะครับก็สามารถทำเองก็ได้ใช่ไหมคุณก็ไปซื้อเซิร์ฟเวอร์มาแล้วคุณก็วาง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 หรือว่าคุณก็ไปจ้างตัว CDN ที่เป็น professional อย่างเช่น Akamai ใช่ไหมเมื่อคืนเราได้เห็น Akamai นะ ก็คือการใช้ Akamai เนี่ยเสียตังค์เสียตังค์ก็คืออะไรแต่คุณจ่ายตังค์ว่าเฮ้ย you เอาคอนเทนต์กูไปเสิร์ฟให้หน่อยใช่ปะก็คุณมีไฟล์เซิร์ฟเวอร์ต้นฉบับ master อันเดียวเขาก็มาดึงไฟล์คุณไปเสร็จแล้วก็ให้ลูกค้าคุณอะไปดึงเอาจากตัว Akamai แทนแล้วถ้าคอนเทนต์ที่ผมต้องการมันไม่มีอยู่บน CDN ล่ะมันต้องมีอ่ะสมมติเอาเคสนี้เลยแล้วกันมันมีระบบของมันอยู่นะครับสมมุติว่าคอนเทนต์ของคุณไม่ได้อยู่บน CDN ตั้งแต่แรกลูกค้ามาขอที่ CDN CDN ไม่มี CDN ก็จะไปขอที่เซิร์ฟเวอร์มาเฮ้ยพี่ครับขอหน่อยลูกค้าพี่ขออันนี้พอเซิร์ฟเวอร์ตอบกลับมาปุ๊บ กับ CDN ก็มีแล้วก็ส่งกลับให้ลูกค้าคุณไป CDN ก็เก็บตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าจะมีลูกค้าคนต่อไปมาขออีกอะไรประมาณนี้คือมันมีระบบการทำ ที่ค่อนข้างฉลาดอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นไลฟ์จะเพิ่ม delay ไหมแน่นอนแน่นอนมี delay เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าต้องรอข้อมูลจาก CDN นะครับแต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นไลฟ์แบบบอลแบบนี้นะครับเราก็ไม่รู้อยู่แล้วว่ามัน delay ขนาดไหนนึกออกป่ะเพราะว่าจริงๆเราดูบอลมันก็มาต่อเนื่องอยู่แล้ว เป็นการดู live stream ที่ไม่จำเป็นที่ต้อง real time ขนาดนั้นอาจจะ delay ประมาณ 10 วินาทีซึ่งพอรับได้อยู่แล้ว อย่างที่คุณดูอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ใช้ CDN เหมือนกันที่คุณดูผมอยู่ตอนนี้นะครับก็เพราะว่าผมยิงเข้าเซิร์ฟเวอร์ที่อเมริกา เสร็จแล้ว YouTube ก็มี CDN ของตัวเองใช่ไหม แล้วก็เอาไป cache ไว้ในเซิร์ฟเวอร์ที่ไทย เวลาที่คุณดู stream นี้เนี่ยแทนที่คุณจะต้องวิ่งมาที่เซิร์ฟเวอร์ที่อเมริกาไม่ก็คือวิ่งเข้าไปที่ CDN ที่ไทยนะครับ แน่นอนว่า delay มันก็เกิดขึ้น ตรงนี้ผมคิดว่า YouTube stream น่าจะ delay ประมาณ 8 วินาทีเลยนะตอนนี้นะผมคิดว่าอย่างนั้น โอเค เมื่อกี้พูดถึงว่ามันทำได้ 2 แบบก็คือแบบ in-house กับแบบที่ไปจ่ายตังค์ให้เขาทำให้นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมคิดว่า AIS เนี่ยมีหลายระบบเลยนะ AIS อาจจะเริ่มต้นที่ CDN ของตัวเองก่อนนะครับ มี CDN in-house ด้วยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็ไม่พอเว้ย ผมคิดว่าเขาก็เอาไปเติมที่Akamai ด้วย แล้วก็มีอีกหลายเจ้าเลย ผมเห็นเขาแขวนไว้ที่ CDN หลายเจ้ามากนะครับเขามีทั้ง CDN ของตัวเอง เขามีทั้ง CDN ด้านนอกเขาจ่ายไว้หลายที่มากนะครับ ดังนั้นเขาค่อนข้างมั่นใจว่ามัน scaling ได้เต็มที่จริง ๆ แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้ล่มที่ตัวระบบ streaming หรือ Content Delivery เลยนะครับ มันไปล่มที่ตัว มันไปล่มที่ตัว authentication ตัวนี้มากกว่านะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องบึ้มๆทีนี้การแก้ไขก็อย่างที่ผมบอกก็คือเขาแก้ไขได้ค่อนข้างดีก็คือเอาตัว stream ออกมาให้ดูฟรีเลยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคือมันเป็นแมตช์ไลฟ์เว้ยคือมันไม่มูลค่ามันจะลดลงไปเยอะมากหลังจากที่ตัวบอลจบแล้วสมมติว่าบอลจบแล้วระบบเด้งขึ้นมาคืนแล้วคนเพิ่งได้ดูย้อนหลังแบบนี้มูลค่ามันต่ำลงเยอะถูกปะ เขาก็ตัดสินใจได้ดีก็คือเปิดให้ทุกคนได้ดูฟรีแล้วก็เอาคอนเทนต์จาก CDN เนี่ยมา embed ในหน้าของเขาเลยก็คือ bypass ระบบ AIS Play ของเขาไปเลยนะครับซึ่งถือว่าแก้ปัญหาหน้างานได้ดีอันนี้ผมขอชื่นชมนะครับแต่ว่าใครจะโดนด่านะผมไม่ทราบ <laughs> นะผมคิดว่าในเมื่อคืนนี้มีความบ้านไฟไหม้เป็นอย่างมากนะครับ engineer ทั้งทีมผมคิดว่าอาจจะ10คนอ่ะก็แบบว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นอย่างนั้นระบบนั้นมันที่ตรงไหนระบบนี้ vendor ทำหรือเปล่าหรือระบบนี้ใครทำวันนี้กูว่า meeting ยาว ถ้าเกิดว่าทีมงาน AIS Play ดูอยู่นะแล้วก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือตัว AIS เองอยากจะประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับว่าอีเวนต์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะติดต่อผมเข้ามา เพราะผมก็อยากรู้มากคือถือว่าไหนๆมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วนะครับถือว่าเป็นการให้ความรู้คนแล้วกันว่าระบบมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะโอเคไหมเรื่องของความล่มอะไรเงี้ยคือความยากของการวางระบบ ผมอยากทราบมากถ้าเกิดว่าใครมีวงในต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมตอนเตรียมงานทีมงานมองไม่เห็นความเสี่ยงนี้ได้ยังไง ไม่รู้ มึงก็ต้อง load test ป่ะอ่ะกูถามจริงอ่ะมึงคุย <laughs> เอาพูดกันตรงๆนะมึงคุยขนาดนั้นว่าเฮ้ยผมรับได้ครับมาเลยครับเป็นล้านผมก็รับได้ <laughs> เป็นไง ล่มทั้งระบบคนจะดูการ์ตูนยังดูไม่ได้เลยบ้ามึงไม่ test กันตรงนั้นมึงมามั่นใจได้ยังไงระบบสตรีมมิ่งเหลือเชื่ออันนี้เป็นความผิดพลาดแน่นอน ก็อย่างที่บอกวันนี้คุยกันมันแน่แล้วก็ต้องมี <laughs> คนคนหนึ่งที่ต้องไปรายงาน management <laughs> ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกันเหรอครับเนี่ยทีมงานผมลง AIS ลงทุนไปเยอะมากเพื่อโปรโมท AIS Play ในแมตช์นี้แล้วผลที่ได้รับมันตรงข้ามแน่นอนมีคนไฟไหม้ผมไม่รู้เหมือนกันผมว่าเขา load test กันแล้วแหละแต่เขาไม่ได้ load test ตัว login แน่เลย ก็เป็นการบ้านแล้วกันนะสำหรับทีมงาน AIS ซึ่งผมว่า <laughs> ไอตัว login อาจจะไม่ใช่ของ in-house อ่ะมันเป็นของ vendor อ่ะ นึกออกไหมแล้ว vendor บอกว่าใช้ได้ครับโอเคเชื่อใจผม <laughs> แล้วพอ run จริงมันแตกแล้วไอ้ตรงนี้แหละเวลาแตกอะ vendor ไม่ได้แตกด้วยนึกออกปะ AIS แตกดังนั้นโอ้โหมันจะต้องมีการเรียกค่าเสียหายผมไม่รู้อะ โอ้มันหลายล้านผมว่าเมื่อความเสียหายเมื่อคืนนี้มันมูลค่าหลายสิบล้าน แน่นอนนะครับว่าทาง AIS ก็ออกจดหมายมาขอโทษทุกคนเลยนะครับแล้วก็รับผิดชอบด้วยการ คืนเงินให้นะครับเป็นการใช้งานฟรี1วัน ไม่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 เขาเขียนผิดหรือเปล่าวะเขาเขียน1เดือนเปล่าไม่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 1วัน ฮะ คือมีเขียนมาชดเชยเลยนะเว้ยโอ้ยผมจะให้คุณใช้ไอ้ Data 10 กิกได้เลยครับแต่ต้องใช้ภายใน1วัน นี่กูทำอะไรอะโหลดบิดเหรอกูงงคืออย่างนี้นะผมคิดว่าเขามองว่าโอเคละระบบมันล่มไป1วันผมก็เลยชดเชย1วันถูกต้องไหมครับก็ถูกแล้วดิฮะใช่ปะ เอ๊ะถูกดิระบบมันล่มไป1วันอะแต่ว่าเพื่อนไอ้วันที่มันล่มอะมันคือวันแดงเดือดเปล่าวะแชทคือเขาจะไปดูบอลสดแล้วโอกาสที่เขาจะดูบอลสดมันหายไปแล้วเขาจ่ายเงินมาเพื่อเขาจะดูบอลสดแล้วเขาดูไม่ได้แล้วโอกาสมันหายไปแล้ว ถ้าชดเชยแบบ minimum จริงๆก็3วันไปอ่ะ3วันถ้าเกิดจะชดเชย1วันไม่ชดเชยดีกว่าผมคิดว่าไม่ได้มีผลอะไรเลย ชดเชยสัก3วันอาทิตย์นึง อัพแพ็กเกจให้ทุกคนได้ดูเบิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยไปเลย1เดือนถูกป่ะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วจะได้ใจคนไปค่อนข้างเยอะนะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมี cost ข้างหลังยังไงชดเชย1สัปดาห์มันอาจจะแพงไปผมไม่รู้ strategy เป็นยังไงแต่ว่าถ้าในมองในมุมมองผู้บริโภคว่าถ้าเกิดว่าอยากจะ make right กับผู้บริโภคเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ยควรจะชดเชย เยอะกว่านี้ มากๆนะมากๆ คอนเทนต์นี้มาจาก live stream ของผมในทุกๆวันพุธและก็วันเสาร์ที่ช่อง YouTube ช่องนี้นี่แหละนะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้แล้วอยากสนับสนุนผมก็ทำได้ง่ายๆด้วยการกด Like Subscribe แล้วก็ Comment ครับมันจะช่วยให้คนอื่นเห็นวิดีโอของผมเยอะขึ้นนะครับหรืออยากเลี้ยงกาแฟผมก็ได้นะครับที่ระบบสมาชิกด้านล่างเลยครับ